ที่เห็นตอนนี้นะครับกล้องกำลังจะทำอกไก่ต้มนะครับผมเตรียมสำหรับการ บำรุงร่างกายนะครับผมก็คือเดี๋ยวจะกลับมาออกกำลังกายนะครับในรอบ2ปีนะฮะก็คือต้องเอามาหั่นแล้วก็ลอกหนังออกให้หมดนะครับแล้วก็ไปต้มแล้วค่อยมาบดนะครับ โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ อ่ะ <laughs> มีเสียงก่อสร้างนะครับกำลังตัดต้นไม้และทำก่อสร้างกัน ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมหลังจากที่ หายไปประมาณเกือบ2ปีนะครับผมไม่ได้ทำคลิปลงเลย นะฮะก็วันนี้กลับมานะครับเป็น EP แรกนะครับเป็นรายการใหม่ไงก็ฝากด้วยนะครับชื่อข้าวเหนียวติดดอยนะครับผมก็คือข้าวเหนียวก็คือแทนตัวผมนี่แหละนะครับเป็นคนอีสานมาอยู่บนดอยที่เชียงใหม่นะครับผมไกลบ้านไกลช่องไกลพ่อไกลแม่เนาะ อะไรครับ <laughs> ยังไม่ทันได้กินกาแฟเลยอ่ะ ไอ้เจ้านี้มา หายไป2ปีนะครับโอ๊ย หายไป2ปีมีตัวมาเพิ่มนะครับก็คือนี่เลย แก๊งแมวนะครับใช่ไหมครับอันนี้ชื่อพี่หยวนนะครับจริงๆมีทั้งหมด6ตัวแต่ว่ามีน้องที่หายไปเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับหายไป3เดือนแล้ว เนาะอูฮิตา เราจะบอกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยให้เลขแม่นมากเลยนะทุกคน ได้หลายรอบแล้ว 4-5 รอบแล้ว 3 ตัวตรงเนี่ยฮะ ใช่ไหมครับพี่หยวนแต่ขนร่วงมากเลยเราอะ โอเค ก็ห่างหายไป2 ปีนะครับ ก็มีเรื่องมีราวหนักหน่วงพอสมควรนะครับที่ทำให้หายไปแล้วก็ตอนนี้ก็คือกลับมาแล้วนะครับตอนนี้เริ่มทุกอย่างเริ่มโอเคแล้ว นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาตามติดชีวิตกันนะครับว่า หลังจากนี้เนี่ยชีวิตบนดอยที่หายไปนะครับ กิจวัตรประจำวันทำอะไรบ้างแล้วก็ เดี๋ยววันนี้จะเป็นวันแรกที่เริ่ม EP แล้วก็เป็นวันแรกที่เริ่ม การกลับมากินอกไก่แล้วก็ออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อกลับคืนมาหลังจากที่ประมาณเกือบ2 ปีไม่ได้เล่นฟิตเนสเลยแล้วก็เป็นมังสวิรัติไป1 ปีนะฮะ ทำให้กล้ามเนื้อตัวนี้เราแฟบไปนะครับผม ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่ากล้ามเนื้อเขาจะกลับมาภายใน1 เดือนไหมหรือว่าระยะเวลาเท่าไหร่นะครับผมยังไงฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับมาดูกันว่าวิถีชีวิตการอยู่บนดอยนี้จาก อีสานมาอยู่เหนือนะครับจะเป็นยังไงบ้างก็คอยติดตามนะครับแล้วก็มีแผนอยู่ว่าจะทำอะไรบางอย่างที่เป็นของชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตนะครับ โอ้โห อะไร ทำไมขี้ตามาเริ่มขนาดนั้นน่ะอีวัน ตอนนี้น้องหายไปนะครับผมเลยอยู่ตอนนี้2 ตัวนะครับ อันนี้คือ1แล้วก็นำเอาซ่อมอยู่ไหนวะ มาบด ปุ๊บเรียบร้อยเอาไม่โฟกัส มันก็จะบดได้ประมาณนี้นะจ๊ะ ปึ๊บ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  ตั้งแต่ไม่ได้ออกกำลังกายก็นะครับผมอุปกรณ์ดัมเบลทุกอย่างก็คือฝุ่นเกาะนะครับต้องเอาออกมาใช้แล้วนะครับต้องเอาความสะอาดนิดนึง <laughs> วางซะแบบ เหมือนเป็นของที่ไม่ใช้แล้วนะครับตอนนี้ก็คือน้องจะกลับมามีคุณค่า ยังคิด หลังจากออกกำลังกายเรียบร้อยนะครับ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็กิจวัตรประจำวันที่ต้องทำทุกวันก็คือสวดมนต์ไหว้พระนะครับ ก็จะมีไหว้พระแล้วก็ไหว้ทางเทพของอินเดียที่นับถือนะครับ ก็จะมีพระพิฆเนศ พระแม่ทุรคา พระแม่กาลี พระศิวะ แล้วก็พระแม่ลักษมีนะครับ ตอนนี้ก็คืองานอดิเรกก็คือทำไลฟ์สดนะครับผมเป็นงานหลักเลยที่หารายได้เข้ามานะครับผมแล้วก็เอามาเลี้ยงน้องแมวนะครับ ก็จะไลฟ์แบบนานมากๆเลยประมาณ 8-10 ชั่วโมงต่อวันเลยครับผม ติ๊บติ๊บติ๊บมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าที่ที่อยากจะสร้างบ้านนะคะจะเป็นที่ข้างบนนี้นะครับ ซึ่งจะติดกันกับบ้านของน้าแฟนนะครับ ก็คือหลังนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ที่ที่ผมอยากได้คือที่ตรงนี้เลย พื้นที่มันจะเป็นตรงนี้ ที่ตรงนี้จะประมาณ คิดไว้ว่าสร้างบ้านเนี่ยก็คือน่าจะประมาณ6 คูณ 6 เมตรได้นะครับผมแต่พื้นที่น่าจะประมาณ เกือบ10 เมตรคูณ 10 เมตรนะครับที่ประมาณนี้ ตั้งแต่ตรงนี้จนถึง ประมาณตรงนี้นะครับที่จะสร้างบ้านกัน และนี่ก็คือจะเป็นวิวที่เราจะเห็นทุกวัน นะครับถ้าเกิดเราสร้างบ้านอยู่ข้างบนนี้มันจะเป็นวิวที่มองจากตัวบ้านที่เราจะทำก็คือเป็นทรงสไตล์นอร์ดิกนะครับอยู่ตรงเนี้ยก็คือจะหันไปด้านนี้พอดีเลยก็จะเห็นเป็นวิวพระอาทิตย์ตกดินตอนเย็นๆนะครับแล้วก็ แสงเขาจะลงมาจากฝั่งเนี้ยเป็นช่วงของตอนบ่ายจนถึงตอนเย็นนะครับก็จะไม่ร้อนมากเกินไปนะครับผม รอดูนะครับว่า จะทำได้ไหมนะครับผม วางแผนพยายามหาเงินไว้นะครับตั้งงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 500,000 บาทในการสร้างข้างบนนี้นะครับเป็นทรงสไตล์นอร์ดิกบวกกับทรงโมเดิร์นนะครับผมที่จะทำไปนะฮะเดี๋ยวมันมีแบบแปลนอยู่เดี๋ยวเอาแบบแปลนให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ รอลุ้นแล้วกันนะครับว่าปีนี้จะทำได้ไหมพยายามอยู่นะครับผมพยายามหาตังค์อยู่นะฮะเดี๋ยวเจอกันถ้ามันเสร็จนะครับ
มันทำอะไรครับโว้ขีตาน่ะเดี๋ยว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 
ไป ไล่งับสิ ยม ยมยมพี่อยู่เป็นมัดคอร์ดเนาะเอ้ยจุ๊บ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  ตาสวยอย่าง